เดินบี้เดินบท สดกับสดเจอกัน ถีบลูกนี้เต็มจมูกเหี่ยวปลาย
สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ครับไปดูคู่สองรายการเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับดูนะครับเดินบี้กันจริงๆกางเกงสีแดงหันหลังนี่ก็คือวันวิชิตศรีกระนวนยิมครับนักชกวัย สิบแปด ปีจากจังหวัดขอนแก่นวันนั้นพบกับสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณครับจากกำแพงเพชรนี่ดาวรุ่งจากกำแพงเพชรอุ้ยโดนศอกเข้ามา มามามวยไทยเจ็ดสีครับหวังที่จะโชว์ฝีมือวันนั้นครับเมื่อแปดปีที่แล้วนักชกจากกำแพงเพชรอายุ สิบแปด ปีมาแล้วครับไล่บี้กันแล้วเดินนะครับในยกที่สามน่หนึ่งสองสามนี่ลุยตั้งแต่ยกแรกเลยครับหมดไม่ได้โอ้ยหมัดกับศอกโอ้สวนกันเลยครับหน้าหวาดเสียวเดินเข้ามาโดนถีบครับวันวิชิตถีบถีบไม่เข้าแต่ว่าหาจังหวะแล้วก็จังหวะกระชากจังหวะสองเตะล่างขึ้นบนเตะขาต่อยหมัดนี่แหละครับหมุนอีกแล้วหมุนหมุนหมุนสำออยน้อยสำออยน้อยพาหมุนครับไปห้ารอบแม่แม่เสียเวียนหัวจริงๆขวางอีกแล้วครับดูการขวางการแต่งตัวขวางแล้วก็เสียบวันวิชิตเสียบสำออยน้อยเสียบคืนเสียบหนึ่งสองโอ้โหโดนโดนดูจากการขวางของวันวิชิตครับเอามวยเอามือเอานวมนี่ปะหน้าเลยครับอ้าวนี่พี่เสกหนุ่มเสกของเรามาด้วยครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี หมัดหนึ่งสองแข้งซ้ายตาม อือหือลูกนี้ยัดไส้เต็มๆครับถีบเข้ายอดอกเลยถีบอีกทีหนึ่งแม่สองถีบเลยครับหมัดเขาเต็มหน้าหน้าหงายแล้วโอ้โหลูกนี้ครับอือหือกลับมาชมกันต่อนี้ครับบรรยากาศครับแม่เมื่อสักครู่นี้ก่อนเบรกครับเห็นพี่เสกหนุ่มเสกเขาของเราก็มาด้วยนะครับต่างชาติก็มากันเยอะนะครับเอามาดูต่อครับยกสี่ยกห้าดูว่าจะแผ่วลงไปหรือเปล่าเดินเข้ามาพยายามเดินครับสำออยน้อยเป็นมวยที่ จะแจ้งเกิดครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแต่ว่าวันวิชิตจะให้ผ่านด่านนี้หรือเปล่าแม่แกเดินจริงๆครับสำออยน้อยเดินวางขวาแม่จะโหนด้วยเอานี่แหละครับโดนดักอย่างนี้แหละครับวันวิชิตไม่แดกดักแข้งขวาก็ถีบถีบสกัดเอาไว้ไม่ให้เข้าง่ายๆโอ้โหโยนเข่ากระทุ้งเลยครับแม่ความเก๋าจริงๆครับวันวิชิตเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าความไวครับชิงจังหวะก่อนต่อยนี่แม่ทั้งชิงจังหวะทั้งจังหวะสองนี่แกแพรวๆเป็นมวยที่ไฟเตอร์เข่าในอาชีพแล้วก็ฝีมือเลยครับวันวิชิตโอ้โห อืมแม่กระแทกหัวลงไปเลยครับอยู่บนน่ะเอามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาจะเล่นยังไงทำไม่ได้ครับโหโดนวันวิชิตนี่จับกดคอนิ่งเลยครับสุดท้ายแล้วนะครับอ้าว ต้องหยุดก่อนนะครับยางกันฟันหลุดครับ ยางกันฟันหลุด เสียหายเดินเข้ามาโดนถีบโดนถีบยันหน้าโอ้โหถีบอีกแล้วแม่ถีบแล้วยันถีบแล้วยันถีบโอ้โหสามสี่ทีเบิ้ลเลยครับนี่ห้าทีแล้วแม่ก็เจอความเก๋าหกทีแล้วครับเข้ามาโดนถีบเข้ามาโดนถีบอีกถีบใครคิดว่าไม่สำคัญถีบหนักๆเท่านั้นแหละครับสุดท้ายได้รับการชูมือไปครับวันวิชิตศรีกระนวลยิมครับ โอ้โหสุดยอดอ่ะมาดูครับว่าช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีเป็นอย่างไร ถีบใครคิดว่าไม่สำคัญอ่าโดนต่อเดินเข้ามาโดนหมัดโดนแข้งสับศอกอีกแล้วโอ้โหต้นต้นหนึ่งสองสามนี่มาแรงจริงๆครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ